สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ EP นี้เนี่ยผมจะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ฝรั่งเศสนะครับ ชื่อแบรนด์ว่า Azzaro นะ ตัวนี้นะครับเป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงนะครับ ชื่อรุ่นว่า Azzaro Wanted Girl EDP นะครับ ตัวนี้นะครับลักษณะคือเป็น คล้ายๆกับลูกระเบิดเนาะแพ็กเกจเนี่ยจะออกไปในทางคล้ายๆกับ เหมือนกับว่าไปล้อกับแพ็กเกจของตัวของผู้ชายนะครับที่เป็น Azzaro Wanted ที่ผมเคยรีวิวไปอะนะ ตัวนั้นน่ะผมรู้สึกว่า แพ็กเกจเขาออกมาในรูปแบบของปืนลูกโม่ใช่ไหมคล้ายๆกับที่ใส่แบบปลอกกระสุนปืนอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นกลมๆอ่ะเหมือนมีแบบคล้ายๆกับสลักเหมือนสลักของระเบิดนะครับ ตัวนี้นะครับในข้อมูลบอกไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี 2019 นะ Perfumer นะครับในที่นี้เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ มีตั้ง 4 คนเลยนะ มีคุณ Dominique Ropion คุณ Fanny Bal คุณ Jean-Christophe Herault แล้วก็คุณ Loc Dong นะครับ ต่อมาใน Top Note นะ ตัวนี้มี Ginger Flower ก็คือเป็นดอกของขิงนะ มี Orange Blossom Pomegranate ก็คือ ทับทิม มี Pink Pepper ต่อมาใน Middle Note นะครับ ตัวนี้มี Dulce de Leche นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของหวานจากทางลาตินอเมริกานะครับ มันคือการเอานมข้นมาเคี่ยวนะครับ คือกรรมวิธีคล้ายๆกับการทำคาราเมลเปลี่ยนจากน้ำตาลนะครับมาเป็นนมข้นเนาะ คือมันจะเหนียวๆนะครับ เป็นคล้ายๆกับ spread ทาบนขนมปังนะครับ ต่อมานะครับมีดอก Datura ก็คือเป็นดอกลำโพงนะ ส่วนใน base note มี Tonka Bean Patchouli แล้วก็ Haitian Vetiver นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า กลไกในการสเปรย์เขาเนี่ยดู แปลกดีนะครับ แล้วก็ดูเหมือนของเล่นอ่ะ คือ คุณผู้ชมสามารถกดสเปรย์จากตัวหัวด้านบนได้นะครับ คือแบบนี้เนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือกดจากตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับตัวสลักตรงนี้นะครับ กดลงไปเนี่ย ตัวน้ำหอมก็จะออกมาเหมือนกันนะ แบบนี้นะครับ ก็ดูเหมือนแบบดูมีกิมมิคดูมีลูกเล่นดีนะครับ ผมชอบกดตรงสลักนะ เพราะรู้สึกว่ามันดูนุ่มนวลกว่านะครับ กลิ่นนี้นะครับ เปิดมาเนี่ยเป็นกลิ่นของ fruity ที่มีความซ่าๆนะครับ เป็น fruity ที่ออกไปในทางเปรี้ยวอมหวานนะ คือในที่นี้เนี่ย fruity ก็คือตัวทับทิมนะครับ ที่เป็น fruity ที่ ชัดๆนะเนาะ ส่วนความเปรี้ยวๆเนี่ยในที่นี้เนี่ยมันมีกลิ่นอายของความเป็น citrus หรือกลิ่นของส้มเข้ามาด้วยอะ่ะ แต่ในที่นี้เนี่ยมันไม่มีตัวส้มอ่ะ แต่มันเป็นตัวของ Orange Blossom คือตัวของดอกส้มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นดอกส้มเองเนี่ยก็มีกลิ่นของความเป็น citrus แฝงเข้ามาด้วยนะครับ แล้วตัวซ่าๆอย่างที่บอกคือคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นของดอกขิงในที่นี้นะครับ ที่มีความออกแนวแบบ ซ่าๆแล้วกันคือไม่ใช่เผ็ดอะกลิ่นแบบซ่าๆนะครับเบาๆแล้วก็ความหวานในที่นี้เนี่ยนะครับมาจากตัว Dulce de Leche อย่างที่บอกคือเป็นของหวานจากทางลาตินอเมริกาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นในที่นี้เนี่ยจะเป็นน้ำหอมที่กลิ่นออกแนวหวานนะครับเป็นหวานกูมองเลยนะ แต่คือโชคดีที่มันเป็นกลิ่นที่ไม่หนักจนเกินไปนะครับเพราะว่าช่วงเปิดเนี่ยอย่างที่บอกคือมันเป็นกลิ่นที่มี fruity เข้ามาตัดกับกลิ่นซ่าๆนะครับ Patchouli ในที่นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะเพราะปกติเนี่ย Patchouli เนี่ยถ้าไปอยู่ในน้ำหอมตัวไหนเนี่ยมันมักจะแซงพรวดขึ้นมาเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยเหมือน Patchouli ไม่ค่อยทำงานนะครับ Tonka Bean อ่ะยังพอได้กลิ่นเนาะเป็นกลิ่นที่ดูมีความออกแนวหวานแบบ dark dark หน่อยมีความ smoke เบาๆนะครับจะออกแนวแบบ powdery จางๆด้วยนะ ตัวนี้หอมนะครับดมแล้วเนี่ยนึกถึง สีเหลืองเลยสีเหลืองแบบเหลืองอำพันอ่ะคือแบบเป็นเหลืองเดียวกับสีของน้ำหอมเลยนะครับ คือกลิ่นเนี่ยมันดูมีความ bright นะครับดูเป็นกลิ่นที่สว่างแต่มาในโทนของ โทนขนมอ่ะโทนของหวานอ่ะนะครับ ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันดูก้ำกึ่งระหว่างน้ำหอม กลางวันกับน้ำหอมกลางคืนอ่ะคือ ถ้าให้ผมแบ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ย ใช้กลางวันสัก40ละกันใช้กลางคืนสัก60นะครับคือมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งกันเพราะว่า มันมีกลิ่นของความหวานจากตัว Dulce de Leche กับตัว Tonka Bean เนาะแต่ว่ามันมีความ fresh ความสดชื่นจากตัว ขิงนะครับแล้วก็ตัว fruity นะ แต่ยังไงเนี่ยตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นกลิ่นที่ดูหวานนำนะครับ หอมนะตัวนี้แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า character ของผู้หญิงที่ใช้กลิ่นนี้นะจะออกแนวเป็นผู้หญิงที่ดูมีความมั่นใจนะครับดูเป็นผู้หญิงเก่งอะ แล้วก็ดูเป็นผู้หญิงที่สามารถจัดการกับ ปัญหาทุกอย่างได้ดูเป็นผู้หญิงฉลาดอย่างเงี้ยนะครับแต่งตัวดีนะ ดูเป็นผู้หญิงที่แบบทำงานเป็นนะครับ หอมนะคือตัวเนี้ยเป็นโทน gourmand ที่สามารถฉีดกลางวันได้นะครับไปทำงานได้เหมือนกันนะ แล้วก็คือถ้าไปทำงานก็คืออยู่ในออฟฟิศโอเคไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าออกแดดหรือไป outdoor แบบอากาศร้อนๆแดดจัดๆเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยอาจจะทำให้มึนได้นะครับ ก็พยายามระวังแล้วกันนะถ้าฉีดกลางวันอย่างเงี้ยนะครับก็ ไม่ต้องแบบฉีด หลายสเปรย์แล้วกันเนาะฉีดแบบ พอดีพอดีสัก3สเปรย์เต็มที่ไม่ควรเกิน5ประมาณนี้โอเคนะครับ แต่ถ้ากลางคืนเนี่ยฉีดไปออกงานฉีดแบบ ไปสังสรรค์เนี่ยฉีดได้เลยนะครับเต็มที่นะ คือมันไม่ใช่กลิ่นหวานเลี่ยนแบบกลิ่นกัวมองของแบบพวกวานิลาคาราเมลอื่นๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยฉีดบนกระดาษเนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนกว่าฉีดบนผิวผมนะ คือบนผิวผมเนี่ยกลิ่นจะค่อนข้างเข้มกว่านะครับ กลิ่นจะดูชัดเจนกว่านะครับ จะเปรี้ยวกว่านะครับ แล้วก็จะดูมีกลิ่นของความเป็นกลิ่นกัวมองที่ดูเข้มกว่าด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมเคยลองใช้นะ อยู่ติดผิวได้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ skin scent มันก็จะเป็นออกแนว powdery นะครับ มีความ หวานหวานหน่อยนะครับ เป็นกลิ่นแบบ กัวมองบวกกับ powdery แป้งๆ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นกลิ่นที่อาจจะไม่ได้ดูแบบดูเด็กละกัน ดูเป็นแบบวัยทำงานอ่ะได้นะครับ เนาะ first jobber ก็ใช้ได้นะครับ ไปจนถึงแบบอายุประมาณ 30-40 ก็โอเคใช้ได้เลยนะครับ ก็ยังไงเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ย ก็ไปลองกันได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าที่เคาน์เตอร์ตามห้างมีหรือเปล่า เพราะว่า ผมเห็นแต่ตัวที่เป็นของผู้ชายที่เป็น ตัว Wanted ที่เป็นทรงปืนลูกโม่ตัวนั้นที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ แต่ตัวเนี้ยคือผมไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวเนี้ยที่จริงเนี่ยผม buy มาซะด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่าแพ็กเกจมาดูสวยดีนะครับ พอมาใช้จริงเนี่ยกลิ่นมันก็หอมดีด้วยนะครับ ก็ ถือว่าไม่ผิดหวังนะตัวเนี้ยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ